และเมื่อมีสติ ขึ้นมานะครับ สัตว์ก็ชี้มาที่สัตว์ สัตว์ก็ ไม่ได้อยู่ ที่ลมหายใจ รูปขันธ์สัตว์เผลอไปแต่เมื่อมีสติสัตว์ก็นึกขึ้นได้ นะครับ ก็เกิดการดับ จากเวทนา นามขันธ์นะครับ แล้วก็ มาอยู่ที่ลมหายใจก็คือมาเกิด ที่ลมหายใจเข้าออก ตามหลักเกณฑ์ ตามที่กล่าวเบื้องต้น นะครับก็คือหายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้นะครับหายใจเข้า ยาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้ ก็ ทำไปได้สักพักหนึ่ง นะครับ สัตว์ก็ เผลออีกแล้วนะครับก็รวมตัว นะครับไม่ได้ดูลมหายใจเข้าออกของขันธ์ห้า ก็รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับขันธ์ห้า ก็มาสร้างภพสร้างชาติ นอกขันธ์ห้า นั่นก็คือสัญญา นามขันธ์ สัญญานามขันธ์ ก็คือจำมั่นหมาย ในอดีตนะครับ อดีตนั้นก็มี ทุกข์และสุข ไม่ทุกข์ไม่สุข นะครับ สมาธิก็คือสัญญาอย่างหนึ่ง นะครับ เมื่อ ทุกข์ ก็ทุกขติวิบากนรก เมื่อสุข ก็ ภพสวรรค์ ชาติเทวดา หรือสุคติ ชาติเทวดา นะครับ และ ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็เช่นเดียวกัน ตามที่เรากล่าวมา แต่เบื้องต้นนะครับ ก็เมื่อมีสติก็ชี้มาที่สัตว์อีก นะครับ ว่าไม่ได้อยู่กฎเกณฑ์ ในเรื่องการปฏิบัติธรรมภาวนาอนาปานสติ ก็ดับ จากสัญญา นามขันธ์ และมาเกิดที่ลม หายใจ สัตว์ก็มาดูลมหายใจ ของขันธ์ห้า เข้าและออก ตามหลักเกณฑ์ นะครับ แล้วก็เผลอ ทำไปสักระยะหนึ่งสัตว์ดูลมหายใจสักระยะหนึ่ง ก็เผลอนะครับ ดับจากลม ก็มาเกิดที่สังขารนามขันธ์นะครับ ก็คิดปรุงแต่ง เรื่องอนาคต เรื่องอนาคตก็หนีไม่พ้น ในเรื่องทุกข์และสุขนะครับ และไม่ทุกข์ไม่สุข ก็เช่นเดียวกัน ทุกข์ ก็ทุคติวิบากนรก สุขก็สุคติ ชาติเทวดา นะครับ ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ไม่ได้อยู่ใน สามผืนนาภพใดภพหนึ่งหรือ ในสังสารวัฏแต่อยู่ในภพปัจจุบัน นั่นก็คือภพโลกชาติมนุษย์ อุเบกขานะครับอยู่ในภพโลกชาติมนุษย์เป็นปัจจุบันนะครับ จะเกิดได้ก็ต้องมี สมาธิ เป็นปัจจัยทำให้เกิด อุเบกขาหรือดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิด อุเบกขา